คลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปวิดีโอสอนปรับปริมาณผงกาแฟนะครับกับปริมาณน้ำของแต่ละเมนู ก็ถ้าปรับปริมาณผงอะครับสามารถเข้ามาที่ตัวเมล็ดกาแฟนี้ได้เลย แล้วมันจะมีขึ้นตรงนี้ เป็น 10 กรัม ก็ตัวบล็อกชงจริงๆอ่ะมันจะรับได้แค่ 10 กรัมนะครับพี่ขึ้นอยู่ที่ตัวมวลผงเมล็ดกาแฟที่เขาบดอยู่ที่การตั้งค่าความละเอียดของผง หรือว่าตัวเมล็ดกาแฟที่ใช้นะครับพี่มันสามารถตั้งได้เหมือนกัน ก็ในตัวเนี้ยถ้าปรับตั้งอ่ะมันจะอยู่ทุกเมนูเลยครับเบื้องต้นผมแนะนำไว้ประมาณ 10 กรัมก่อนก็ได้ครับมันจะเข้าไปที่ทุกหน้าเมนูนี้เลยที่หน้าจอ ถ้าจะปรับปริมาณน้ำนะครับก็มันจะต้องกดที่ตัวเมนู ให้พี่เคลียร์เมล็ดกาแฟออกจากถาดตรงนี้ก่อนนะครับพี่เพราะว่าจะได้ไม่เปลืองกาแฟ หลังจากที่พี่อยากปรับเมนูไหนนะครับก็อย่างเช่นเอสเปรสโซ่ ตัวเครื่องเขาจะสั่งบดกาแฟก่อนรอบนึงพอเฟืองเขาหยุดเขาจะมาที่เป็นหน้า ml แบบนี้ก็พี่สามารถปรับได้เลยว่าพี่อยากได้กี่ ml มันต่ำสุดมันจะอยู่ที่ 30 ml ครับแล้วก็ พี่สามารถเพิ่มได้เลยพอเพิ่มไว้แล้วพี่กดยกเลิกครับพี่ทีนี้เครื่องเขาจะจำค่าไว้ครับพี่ว่าเป็นปริมาณน้ำเท่านี้กับปริมาณผง10 กรัมก็ถ้าอย่างเป็นเมนูนมอย่างผมยกตัวอย่างคาปูให้ดูครับ ก็เหมือนเดิมครับพี่เขาจะเริ่ม บดเมล็ดก่อนก็คือเริ่มปรับตัวผง แล้วก็35นี้ที่มันไม่มีหน่วยก็คือเป็นวินะครับพี่ก็คือของเมนูนมมันจะปล่อยนมออกมา35วิ1วิเท่ากับ3 ml ครับ พี่ก็สามารถปรับลดได้เหมือนกัน แล้วพอเมนูนมเขาเสร็จก็จะมีเป็นเลข ml ขึ้นอีกทีหนึ่งให้พี่ปรับจะเป็นการปรับตั้งค่าในส่วนของปริมาณน้ำกาแฟเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เนี่ยครับพี่พอเลข ml ขึ้นพี่ก็มาปรับปริมาณน้ำได้เลย พอพี่ได้ปริมาณน้ำที่ต้องการพี่ก็กด ที่เมนูเดิมเพื่อหยุดก็ได้ครับ ตอนนี้เครื่องเขาก็จะจำค่าแล้วเหมือนกันครับพี่ก็จะมีประมาณนี้ครับพี่ทุกเมนูจะเหมือนกันเลยนะครับพี่ถ้าเมนูนมจะไม่มีในส่วนของนับวิด้วยก็ให้ลองดูครับพี่เรื่องการปรับตั้งค่าจะมีประมาณนี้ครับถ้าสงสัยในส่วนไหนเกี่ยวกับเมนูของเครื่อง M7A เนี่ยก็สามารถสอบถามผมผ่านไลน์ได้เลยนะครับพี่เป็น LINE @ULKA จะมีแอดมินคอยช่วยแก้ปัญหาครับขอบคุณครับ